แล้วเราจะเอาชนะความรู้สึกผิดกับตัวเองได้ยังไงคะ
วิธีแรกที่สำคัญมากคือ การยอมรับความรู้สึกครับ คือเมื่อเรารู้สึกเจ็บช้ำใจ เราต้องยอมรับว่าเรารู้สึกแบบนั้นจริง ๆ แค่ยอมรับเฉยๆนะครับ ไม่ต้องไปคิดรื้อฟื้นมันขึ้นมา เพราะการยอมรับจะทำให้ความรุนแรงของอารมณ์เชิงลบ ลดลงไปได้มากเลยครับ
อ๋อ เหมือนเราไม่ต้องไปต่อสู้กับความรู้สึกนั้นใช่ไหมคะ เพราะยิ่งต่อสู้มันยิ่งแรง
ใช่เลย มันเหมือนกับน้ำวน ยิ่งขัดขืน ยิ่งจมลึกลงไป แต่ถ้าเรายอมปล่อยตัวไปตามน้ำ เราจะลอยขึ้นมาได้ไงครับ อีกวิธีก็เป็นการระบายความรู้สึกครับ เช่น การร้องไห้ หรือการพูดคุยกับคนที่เราไว้ใจได้
ไม่เคยได้ยินมาว่าการร้องไห้มัน work จริง ๆ นะคะ เพราะเวลาร้องไห้ร่างกายจะปล่อยสารที่ช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นออกมาค่ะ
ใช่ครับ มันเป็นกลไกธรรมชาติของร่างกายเลย แล้วการพูดคุยกับเพื่อนหรือครอบครัวก็สำคัญมากๆนะ
แต่บางคนเขาคิดว่าการเล่าปัญหาให้คนอื่นฟัง มันจะเป็นการไปรบกวนคนอื่นก็มีนะคะ
ก็เป็นความกังวลที่เข้าใจได้นะครับ แต่จริงๆ แล้วคนที่รักเราจริงๆ เขายินดีที่จะรับฟังนะ
ยังมีความรู้และเทคนิคการดูแลสุขภาพใจอีกมาก ตามไปดูคลิปเต็มได้ที่ YouTube วิตามินใจนะคะ